น่ากลัวระวังนะระวังนะ อ๋อเด็ก
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Maeylin อีกครั้งหนึ่งนะคะแล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาล่าท้าผีกัน ซึ่งวันนี้เราอยู่ที่ไหน ไม่เตรียมเลย
เลียวดีเลียวดีเพราะตอนนี้อยู่ที่
ที่ไหนคะแม่
Royal Garden Pattaya ค่ะ
รู้ป่าวว่าทำไมเราถึงเรียกแม่มา
เพราะว่า
เพราะว่าแม่เป็นเด็กถิ่นที่นี่
เดี๋ยวมาวัดกัน
ว่า
ว่าจะกลัวไหม
แต่ว่านอกเหนือจากสามสาวตรงนี้เรายังมีหนุ่มๆมาแบบว่าเพื่อมาสร้าง
ใช่
และมาสร้างความสีสันให้กับเรา เดี๋ยวจะมาดูว่าจะวิ่งก่อนเราหรือเปล่า
ไม่มีอะครับไม่มีเสียงผมหรอก
<laughs> แข็งพอว่าซ่าน ซึ่งที่นี่เขาบอกว่าน่ากลัวมาก
ใช่ติดอันดับ5ของโลก
จริงจะน่ากลัวจะแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่า ไม่ร้องหรอกเนาะบอกเลย
ไม่ร้อง
นี่ทำไมทำเสียงแบบนี้อ่ะโอเค จะน่ากลัวจะแค่ไหนเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าค่ะไปกัน
ไปค่ะ
ไอ้ยันก็น่ากลัวอยู่นะ
ใช่ ขออนุญาตเข้าบ้านหน่อยนะคะ โอเคเขาให้เข้าแล้วไป หลอนอยู่นะ ช่าง ตากล้องหลักกลัวแล้วนะ ระแวงไปหมดแล้วนะ
ระแวงไปหมดแล้วนะ
นั่นไงว่าแล้วมันต้องมีช็อตนี้ เออพี่ก็ไม่ชอบตุ๊กแก อะไร
ไปก่อนดิ แม่ไง
มันห้องใครวะ ระแวงไปหมดแล้วค่ะ เอ้ยห้องฉุกเฉิน
เอาไว้มึงดูข้างหลังกูดีจริงๆอะถ้าผีมากูโดนก่อน
มันเหมือน
อันนี้ห้องฉุกเฉิน
ใช่เหรอ
ใช่ emergency
ทำไมรู้ดีจังอะ
ก็อ่านป้ายสิเธอ
อร่อย
เนี่ยเคาน์เตอร์พยาบาล
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
มาแน่เลยฝั่งเนี้ย
ใค ร
ไม่รู้ฝั่งไหน เห็นไหมอ่ะ โอเคค่ะ จะเสียงเบาๆนะคะ
เขาพักอยู่ มึงตกใจอะไรก่อน
มาแล้วข้างหลัง
ไหนเหมือนแม่งูเลยอะ
เวียงทำไมล่ะ
ไปดิ รถบักกูด้วยนะ
เขาหิวข้าวก็อีกเนี่ย
แป๊บนึงนะคนที่สะดุ้งแรงอะคือคนนี้
เหวี่ยงด้วยเหวี่ยงกระแทกประตูด้วย
ใครเหวี่ยงหนูเหรอ
ใช่ฝั่งเมื่อกี้
ตกใจหมดเลย
มองไม่เห็นอ่ะกระจกปะ เดี๋ยวพี่เขาชน อันนี้ห้องตัดไป
ไป
ไปเหมยไปสิ เปิดไฟให้ อีเหี้ย เปิดไฟปุ๊บ
ไอ้เหี้ยไม่เกี่ยว ไปไปดิไปดิ
ไปดิอย่าปวดทำฟันเป็นฟันคนอย่าเข้าไปสิ
ฟั
นสวย
เอาไป เอาไป ไปแล้วเราจะโดนหัวฟันจนหมดปาก
น้ำอะไรโดนหน้าไม่รู้อ่ะ
น้ำเปล่า เดี๋ยว เฮ้ย ห้องคลอดเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ใช่
ใช่เอาอันนี้ห้ามเห็นหน้าอันนี้ห้ามเห็นหน้า ไปเลย
หน้าเปียกมาก
ใช่เข้าตาพี่ด้วย มองเห็นปะ โอ้ยเขาอุ้มลูกด้วยอ่ะ ไม่เอาไม่มีลูก
ซ้อม
ไม่ซ้อม ไม่เอากลัวไม่มีลูก
แพ้มึงจะเดินไปไหน ทำไมไม่รีบไปแล้วพี่เมย์
เอ้ยเตียงเด็กหรือเปล่าคะ
มีคนตาม กูต้องย้อนกลับมาดูด้วย อะไรกันอะ
อะไรอ่ะ ขอน้ำขอน้ำขอน้ำ
เรียบร้อยเฮ้ย
อุ้ยน่ากลัวระวังนะระวังนะ
อุ้ยเด็ก
โอ้เด็ก
โอ้ยขนลุก
ไม่ชอบเด็กแบบนี้กลัว
แม่อยากกระชาก ไม่ใช่
จะบอกมันไหมเนี่ย
ไอ้นี่ที่นี่ห้อง
อะไร
ดับจิต ไปดูนี่มานี่แล้ว มานี่แล้วมาดูนี่ก่อน
ไปแล้วไปแล้ว
ไปไหนอะ ประตูอยู่ไหน ประตูไม่เจอ มันมืดอ่ะ
หยุดหยุดหยุด หมดแล้วชัวร์
ยังสุสาน สุสานสุสาน
ฮะ ไอเชี่ยพี่ว้ายอะไรคะลูก
ไปดิ
ดันทำไมอ่ะ
มึงอะดัน
อย่าดันสิ
ออกทางออก เขาตามมาอารักขาเราหรือเปล่า ใกล้แล้ว
เอาไปแล้ว
ขอน้ำหน่อยค่ะ ขอน้ำหน่อย
ให้พูดความในใจก่อน
ให้พูดก่อน
ตอนแรกอะว่าจะไม่กลัว แต่พอแบบพอดูข้างในแล้วมันก็น่ากลัวอยู่นะ
เออ
เหนื่อย เขาตามมาด้วยเหรอ
ไล่ เป็นไง
อ่ะ ความรู้สึก
เมื่อกี้บอกว่าจะไม่หนี
จะไม่หนีแล้วก็จะไม่ร้องก็ไม่ร้องโดนเหวี่ยงด้วย ใครเหวี่ยงเดี๋ยวไปดูในคลิปเดี๋ยวไปดู
แต่แป๊บนึงนะ
อันนี้เหมือนจะร้องแล้วน่ะ
อันนี้เหมือนจะร้องไห้แล้วไม่ใช่อะไรด้วยนะแม่งเป็นอย่างนี้เว้ยไปดิพี่ไหมไปดิไปดิแม่งดันกูอยู่นั่นน่ะแบบ
ห้องดับจิตห้องดับจิต เป็นแม่งูเอ๋ยอ่ะ ใช่ ต่อแถวกันอยู่
เหนื่อยอะ
แล้ว
แล้วแป๊บนึงนะและนี่และนี่
สลับด้วยนะ ไม่มีใครอยากอยู่หน้า
และนี่
ไม่เสียงผมอ่ะ
ไม่มีเสียงผมแล้วก็จะมีแบบว่าเฮ้ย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 แล้วก็
สร้างบรรยากาศ
เป็น feel แบบไอ้ฟอยไอ้ฟอยไอ้ฝนแล้วก็วิ่งตามกูจำได้เลย
นี่ฉากสุดท้าย เฮ้ยพี่
ใช่เหรอ
ห้องดับจิตเฮ้ยพี่ เฮ้ยพี่
อันไหนน่ากลัวสุด
อันไหนน่ากลัวสุดเหรอ
ที่มันอ๋อห้องดับจิตเหรอ
ท้ายๆเลยอ่ะ
อ่ะห้องดับจิตสีเขียวๆป่ะ
กลัวมันคลานแบบ
อ่ะมันคานตามมาอันเนี้ย
ไอ้ก่อนที่เราจะเจอหมอฟัน
ก่อนที่เราจะเจอหมอฟันเป็นอันไหนอะ
อ๋อ ที่เราวิ่งกันอ่ะ
ที่เราวิ่งเป็นแม่งูเลย
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเออ
เอาผมวะพยาบาลเมื่อกี้ แม่งอยู่ข้างหลังกูตลอดเวลาเลย
กลัวจะหลงทาง
ก็จะหลงทางสนุกค่ะสนุกดีเหนื่อย ถ้ายาวกว่านี้ได้ก็คือแบบว่าน่าจะน่ากลัวมากกว่านี้แบบ
นี่ก็หลอนอยู่หลอนอยู่
หลอนหลอนหลอน โอเคค่ะทุกคนสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ค่ะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะอ่ะรวมไปถึงเราฝากวาร์ปของทุกคนก่อนนิดนึงอ่ะเชิญเลยจ้า
แทนในจิค่ะ TEARMACS
อ่า
ก็ของบิวนะคะบิว Sexy Trainer ค่ะใน IG
ฝั่งนี้จ้า IG
แทนครับ
แล้วทางนี้นะคะ
iPhone ครับ
iPhone นะโอเคก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะแล้วมาเจอกันใหม่ว่าพวกเราจะทำคลิปเป็นแนวไหนอะไรยังไงแล้วมาเจอกันค่ะบ๊ายบาย